อรุณสวัสดิ์ค่ะท่านผู้ฟังคะสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยกรมประชาสัมพันธ์ก็เปิดสถานีในเช้าวันนี้ซึ่งเป็นเช้าวันเสาร์ที่ 22 สิงหาคม ปีพุทธศักราช 2558 ด้วยรายการธรรมรับอรุณเหมือนเช่นเคยนะคะเป็นช่วงของการสากฉาค่ะวันเสาร์นี้เป็นวันเสาร์ ขึ้น 8 ค่ำเดือน 9 ปีมะแมนะคะก็เป็นช่วงที่ดิฉันจะขอนำท่านผู้ฟังทางบ้านทุกท่านโดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านที่เป็นแฟนรายการธรรมรับอรุณของทางสถานีมากราบนมัสการพระอาจารย์พระมหาไพบูลย์อภิปุโนซึ่งท่านก็เป็นพระอาจารย์องค์ปาฐกประจำรายการธรรมรับอรุณของทางสถานีนะคะท่านเป็นผู้อำนวยการศูนย์ปฏิบัติธรรมตามหลักสูตรการหลีกเล้นปฏิบัติสมาธิวิปัสสนาจากพุทธโอษฐ์แบบปิดวาจาที่เคร่งครัดมากๆของทางวัดป่าดอนหายโศกซึ่งก็ตั้งอยู่ที่ตำบลดอนหายโศกอำเภอหนองหานจังหวัดอุดรธานีนะคะขอนำท่านผู้ฟังมากราบนมัสการพระอาจารย์พระมหาไพบูลย์พระอาจารย์ของเรากันเลยนะคะกราบนมัสการเจ้าค่ะพระอาจารย์เจ้าค่ะ
เจริญพร
สาธุเจ้าค่ะ พบกันในเช้าวันเสาร์ที่ 22 สิงหาคมนี้นะเจ้าค่ะโยมก็อยากจะขอหยิบยกเรื่องราวที่เกิดขึ้นในบ้านเมืองเราซึ่งคิดว่า
อือฮึ
ทำให้เราอกสั่นขวัญแขวนกันมากเลยในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานี้แหละเจ้าค่ะ
เจริญพร
ในวันที่ผ่านมาไม่กี่วันนี้แหละเป็นเรื่องเกี่ยวกับแถวสี่แยกราชประสงค์นะเจ้าค่ะและที่สะเทือนใจชาวพุทธศาสนิกชนเรามากๆก็คือเป็นการวางระเบิดเนี่ย ตรงบริเวณองค์ท่านท้าวมหาพรหมเอราวัณซึ่งเป็นที่เคารพ อย่างมากมายนะเจ้าค่ะของไม่ใช่เฉพาะพุทธศาสนิกชนชาวไทยเท่านั้นแต่ว่า ชาวต่างชาติอย่างเช่นประเทศในหมู่อาเซียนเนี่ยเจ้าค่ะหรือแม้แต่ประเทศจีนฮ่องกงซึ่งไม่ได้อยู่ในอาเซียนเนี่ยก็ยังเคารพนับถือแล้วก็มากราบไหว้กันเยอะ
อืม
ดังนั้นเนี่ยเป็นสิ่งที่ทำให้แบบว่ามีผู้เสียชีวิตรวมสุดท้ายนี่ก็คือถึง20ศพด้วยกันนะเจ้าค่ะ
เจริญพร
ตรงนี้เจ้าค่ะโยมอยากจะขอความเมตตาพระอาจารย์ ได้เมตตาสากฉาหรือว่าให้กำลังแรงใจแก่พี่น้องประชาชนชาวไทยเรากันนิดนึงเจ้าค่ะเพราะเหตุอย่างนี้เนี่ยเท่าที่เราทราบหรือว่าเคยผ่านประสบการณ์มาเนี่ย ชาวไทยเราเนี่ยเมื่อเกิดเรื่องราววางระเบิดอะไรก็แล้วแต่เนี่ยจะเหมือนกับระเบิดขู่เจ้าค่ะไม่ใช่ใช้ระเบิดที่หมายชีวิตถึงขนาดนี้แล้วก็เป็นการจงใจที่จะให้แบบมีคนตายเยอะๆแล้วก็อยู่ในสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่เราเคารพนับถือด้วยอันนี้นี่จิตใจโยมบอกตามตรงเลยว่าโยมเองก็สลดหดหู่มากแล้วก็รู้สึกจิตมันตกมากๆเลยเจ้าค่ะพระอาจารย์เจ้า
อืม อืม
นิมนต์เลยเจ้าค่ะ
ถ้าเราจะพูดถึงสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในช่วงสัปดาห์ที่แล้ว
เจ้าค่ะ
ไล่มาตั้งแต่ว่าอย่างมีเสียงดังอย่างนี้เป็นต้นนะ มันเสียงระเบิดนี่แล้วมันก็เสียงดังใช่ไหมวันปกติเนี่ยก็จะมีเสียงดังอยู่แล้วเช่นเสียงจากข้างบ้านก็เสียงดังเหมือนกันนะบางบ้านใช่ไหม
เจ้าค่ะ
หรือบางบ้านอยู่ใกล้โรงงานก็เสียงดังหรือแม้แต่ข่าวลืออย่างเงี้ย
เจ้าค่ะ
ในช่วงก่อนๆก็มีข่าวลือแต่ว่าในวันนั้นเนี่ย เหตุการณ์เกิดขึ้นแบบมันก็เสียงดังมากกว่าปกติ มีข่าวลือมากกว่าปกติ
เจ้าค่ะ
นักวิเคราะห์ข่าวเขาก็วิเคราะห์กันไปแบบทั่วทิศทั่วแดนมากกว่าวันปกติวันปกติ
เจ้าค่ะ
แต่วันปกติเนี่ยก็มีคนตายอยู่แล้วตามโรงพยาบาลทุกๆโรงพยาบาลแต่วันนี้มันมีคนตายมากขึ้นกว่าปกติ
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
เราก็ ทุกวันในโลกนี้มันมีระเบิดอยู่แล้วนะคุณใจนะ
เจ้าค่ะ
เช่นว่าใน Middle East ในตะวันออกกลางหรือว่าในกรุงเทลอาวีฟอย่างเงี้ยก็มีระเบิดอยู่ทุกวันทุกวันแต่ว่ามันมาอยู่ใกล้เราวันนี้
เจ้าค่ะ มันไม่ได้ระเบิดใกล้เราว่างั้นเถอะแต่นี่มันอยู่ในบ้านเราเลยเจ้าค่ะ
ใช่ใช่ในวันนี้มันเป็นวันพิเศษมันที่มันไม่ใช่วันปกติอะ ที่ว่ามันมาอยู่ใกล้เราอยู่ในที่ที่เราแบบโอ้เราเคยผ่านตรงนี้นะเราเคยไปตรงนี้เราเคยคุ้นเคยกับที่แบบนี้ที่นี้เราเคยทำอันนั้นอันนี้มา
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
มันก็เลยเกี่ยวข้องกันแต่ว่าถ้าในวันทั่วๆไปวันปกติทั่วๆไปเนี่ย เราอาจจะมีเหตุการณ์พวกนี้อยู่แล้วเสียงดังข่าวลือคนตายระเบิดพวกนี้ วันปกติก็มีอยู่แล้วแต่วันนี้มันมีมากกว่าปกติ
เจ้าค่ะ
ในวันที่ไม่ปกติแบบนี้ แต่ความไม่ปกติเนี่ยคือถ้าเราจะพูดถึงในทางคำสอนของพระพุทธเจ้าเนี่ยนะ คำว่าปกติเนี่ยหมายถึงศีล หมายถึงศีลศีลเนี่ยแปลว่าเป็นความปกติอย่างหนึ่ง
เจ้าค่ะ
เพราะฉะนั้นในวันที่มันไม่ปกติเนี่ยเรายิ่งต้องมีศีลมาก
เจ้าค่ะ
แต่คือวันนี้มันไม่เป็นวันที่มันไม่มีศีลนะ เป็นวันที่ไม่ใช่วันปกติแต่ถ้ามีกระแสแรงมากขึ้นอย่างนี้ในวันที่ไม่ปกติเนี่ยเรายิ่งต้องมีความมั่นคงมากกว่าปกติ
เจ้าค่ะ
คุณใจกันใจนะเพราะกระแสนี่มันมาเสียงก็ดังกว่าปกติข่าวลือก็มากกว่าปกติคนก็ตายมากกว่าปกติระเบิดก็มีใกล้กว่าเรามากกว่าปกติเพราะฉะนั้นเรายิ่งต้องมีความมั่นคงมากกว่าปกติเพราะว่ากระแสมันแรงขึ้น
เจ้าค่ะ
นะเช่นเรื่องอะไรเราจะทำไงให้จิตใจเรามีความมั่นคง นะมันไม่มีศีลนี่วันนี้มันเป็นวันผิดศีลวันผิดปกติ เพราะเรายิ่งต้องมีศีล
เจ้าค่ะ
อย่างเช่นเรื่องของวาจาเนี่ยเราจะต้องตั้งใจไว้ให้ดีว่าเฮ้ยถ้าไม่มีหลักฐานอะไรอย่าเพิ่งพูด นะเพราะว่าการพูดชนิดไม่มีหลักฐานที่อ้างอิงเนี่ยมันผิดศีลในข้อของการ พูดเพ้อเจ้อ
เจ้าค่ะ
พูดเพ้อเจ้อเนี่ยคือพูดชนิดไม่มีหลักฐานใส่ความคนนี้ ทอดความไปคนนั้นคิดว่าคนนี้ทำอันนี้คือก็เพิ่มข่าวลือเข้าไปอีก
พูดไปเรื่อยเลยอย่างนั้นนะเจ้าค่ะ
พูดไปเรื่อยพูดชนิดไม่มีหลักฐานที่อ้างอิงไม่ได้ตรวจสอบข้อมูลก่อนใส่ความกลุ่มนั้นกลุ่มนี้อันนี้ไม่ควรทำไม่ถูก
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ เจ้าค่ะและสมัยนี้นะเจ้าค่ะพระอาจารย์จะมีเรื่องของโซเชียลเน็ตเวิร์กด้วยก็คือส่งต่อกันทางไลน์ทางอินเทอร์เน็ตทาง Facebook เนี้ยเจ้าค่ะเป็นข่าวทั้งจริงทั้งลวงมากมายทำให้คนเนี่ย
ใช่ ข่าวลือ
จิตตกหวั่นไหวไปหมดเจ้าค่ะเจ้าค่ะ
ซึ่งตัวนี้ก็คืออะไรก็คือว่าเราส่งข้อมูลโดยที่ไม่มีหลักฐานไม่มีที่อ้างอิง
เจ้าค่ะ
ไม่รู้มันจริงหรือไม่จริงเนี่ยเราก็อยู่ในความที่ไม่ปกตินั้นด้วย
เจ้าค่ะ
ซึ่งถ้าเราจะต้านกระแสที่มันแรงขึ้นอย่างนี้เนี่ยเราต้องยิ่งมีความมั่นคงมากกว่าปกติ เพราะฉะนั้นศีลเนี่ยทำให้เราเป็นความมีความมั่นคงตรงนี้เราก็อย่าผิดตรงนี้ไงอย่าไปทำผิดศีลโดยการส่งข้อความอะไรก็ไม่รู้จริงหรือเปล่าข้อมูลตรวจสอบจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็ไม่ได้มี
เจ้าค่ะ
ใครพูดมาก็ว่าตามไปอย่างนี้ไม่ถูก
เจ้าค่ะ
นะแสดงว่าเราไหลไปตามกระแส เราไหลไปตามกระแสนี่ก็คือเราจะถูกมันชักนำไปบางทีก็จิตขึ้นขึ้นลงลงตามข่าวที่เขาออกมาถ้าไปโดนกลุ่มที่เราชอบเราก็จะเสียใจถ้าไปโดนกลุ่มที่เราไม่ชอบเราก็จะดีใจอย่างเงี้ย มันก็จะขึ้นขึ้นลงลงก็ไม่ถูก นั่นนี่คือเรื่องของวาจานี่อันดับหนึ่งก่อน
เจ้าค่ะ
เรื่องที่สองคือเรื่องของสติ นะสติเนี่ยจะทำให้ จิตเรามีความตั้งมั่นคนที่มีสติแล้วจะทำสัมมาสมาธิให้เกิดขึ้นได้ นะคือสมาธิจะเกิดขึ้นได้คือความที่จิตเป็นอารมณ์เดียวไม่ไหลไปตามสิ่งที่พอใจไม่พอใจเสียงดังเสียงชอบใจไม่ชอบใจสตินี้ต้องตั้งมั่นเอาไว้ให้มากกว่าปกติ ให้มากกว่าปกติเพราะว่าวันมันเป็นวันผิดปกติอะ เราจะต้องทำให้มันมีความมั่นคง ยิ่งต้องมีมากกว่าปกติ ซึ่งอันนี้พระพุทธเจ้าเตือนไว้นะคุณเตือนใจว่า
ค่ะ
อย่าเป็นผู้ที่ต้องร้อนใจในภายหลัง คำว่าร้อนใจในภายหลังเนี่ยก็คือพอเหตุการณ์เกิดขึ้นแล้วโหโหอะไรกันอะไรกันทำไมเป็นงี้ทำไมเป็นงี้ อันนี้คือร้อนใจแล้วนะ เราควรจะต้องร้อนใจมาก่อน
เจ้าค่ะ
ร้อนใจมาก่อน เราควรจะต้องร้อนใจมาตั้งแต่เมื่อวานนี้เมื่อลืนนี้หรือเมื่อสัปดาห์ที่แล้วหรือเมื่อปีที่แล้วว่าเอ๊ะฉันจะต้องทำยังไงฉันจะต้องทำยังไง แต่เพื่อที่เราจะได้ไม่ต้องมาร้อนใจตอนนี้ คือร้อนใจในภายหลังเข้าใจไหม
เจ้าค่ะ อันนี้หมายความว่าพระอาจารย์หมายถึงว่าเราต้องทำจิตตั้งจิตของเราให้อยู่ในความสงบมาก่อนถูกไหมเจ้าคะก่อนไม่ว่าจะเกิดเหตุการณ์ที่เลวร้ายหรือไม่เกิดเหตุการณ์ถูกไหมเจ้าคะ
ใช่ถูกต้องถูกต้อง
เจ้าค่ะ
นะนี่คือเราต้องเตรียมการทำไม่ใช่เฉพาะเรื่องแค่ว่าจิตทำจิตให้มีความสงบหรือมีสติโอเคอันนั้นได้ดียังรวมถึงกิจที่เราควรทำ เช่นว่าสมมุติถ้าญาติพี่น้องเราอยู่ในกลุ่มนั้นถ้าเราทำกิจที่ควรทำกับบุคคลนั้นแล้วอย่างเงี้ย อันนี้เราจะไม่ต้องมาเสียใจว่าโอ้โหเขา จากไปแล้วเรายังไม่ได้ทำสิ่งที่ควรทำ เพราะเราได้ทำแล้วอย่างนี้เป็นต้นนะ
เจ้าค่ะ
คือจะได้ไม่ต้องมาร้อนใจในภายหลังอย่างนี้นี่คือสิ่งที่พระพุทธเจ้าเตือน
เจ้าค่ะ
แต่ในกรณีที่ว่า เรายังไม่ได้ทำอะไรแล้วเรามาร้อนใจตอนนี้ เราก็ร้อนใจในลักษณะที่ว่าให้อยู่ในมรรค นะคำว่าร้อนใจเนี่ยคือตั้งสติขึ้น คุณจะนึกถึงคำว่าร้อนใจนี่คือแบบอะไรอะไรอะไรอย่างเงี้ยนะด้วยอารมณ์เนี่ย
เจ้าค่ะ
คือคำว่าเราจะต้องมาทำการตรวจสอบดูข้อมูลให้ดีนะคอยเพ่งลงไปว่ามันอะไรอยู่ตรงไหนนี่คือลักษณะของความที่ว่าร้อนใจคือตั้งสติขึ้น
เจ้าค่ะ
นะซึ่งตรงนี้เหมือนกับว่าเป็นนาฬิกาปลุกเอาว่างั้นนะ ให้เรารู้ว่าอ๋อยังมีผิดพลาดตรงนี้ตรงนี้ทำให้ดีขึ้นได้
เจ้าค่ะ
นะถ้าใจเรายังหวั่นไหวกวัดแกว่งอยู่เอาแสดงว่าเรามีความร้อนใจแสดงว่าก่อนหน้านี้เราไม่ได้เตรียมการเอาไว้เรามาเตรียมการตอนนี้มันไม่ทัน พระพุทธเจ้าเปรียบเทียบกับหัวเมือง
เจ้าค่ะ
ที่เป็นหัวเมืองชายแดนเนี่ยเวลาข้าศึกเขาจะยกทัพมาตีเนี่ยเขาจะต้องผ่านที่หัวเมืองแบบนี้ก่อน นะเช่นว่าถ้าพม่าจะยกมาตีจากทางเหนือก็ต้องผ่านพิษณุโลกก่อน ทีนี้บางทีไม่ได้เตรียมการอะไรมาถ้าไม่ได้มีกำแพงเมืองไม่ได้มีการสั่งสมอาวุธฝึกทหารข้าศึกยกมานี่เราร้อนใจทันที
อืมเจ้าค่ะ
แต่ว่าเราฝึกตอนนี้ก่อน
เจ้าค่ะ
นั่นคือการเตรียมการฝึกทหารตอนนี้เก็บสะสมเสบียงตอนนี้แล้วก็สะสมอาวุธ ฝึกทหารสร้างกำแพงตอนนี้เพื่ออะไรเพื่อที่ว่าเวลาข้าศึกมันมาแล้วเนี่ยเราจะไม่ต้องไปร้อนใจตอนนั้น แต่ว่าร้อนใจตอนนี้แทน
อืมเจ้าค่ะ
เหมือนกันว่าถ้าผมว่าเราตรวจสอบแล้วว่าโหจิตใจฉันยังหวั่นไหวอยู่ นะแสดงว่าเรายังฝึกไม่เต็มที่ตอนนี้เราก็ใช้โอกาสในการฝึกเพราะว่าบางทีเรื่องราวตรงนี้ เป็นเรื่องใกล้ตัวเราก็จริงแต่ยังไม่ใกล้ถึงขนาดที่ว่าเรายังทำอะไรไม่ได้ คือแน่นอนมีผู้เสียชีวิตมีผู้บาดเจ็บใช่ไหมแต่จะไม่ใช่คนที่เราสะเทือนใจมาก
เจ้าค่ะ พูดง่ายๆก็คือคนบาดเจ็บคนอะไรต่างๆเนี่ยไม่ใช่ญาติพี่น้องเราว่างั้นเถอะ
ถ้าไม่ใช่นะ
แต่เป็นคนอื่นเจ้าค่ะ
ถ้าไม่ใช่เนี่ย
เจ้าค่ะ
เรายังมีเวลาที่เราจะทำอะไรได้เพื่อที่เราจะไม่ต้องเจ็บตัวมากสะเทือนใจมากถ้าเวลาที่ญาติพี่น้องหรือแม้ตัวเราเองได้ประสบเหตุการณ์นั้นๆเพราะว่าเหตุปัจจัยแห่งความตายเนี่ยมันมีมาก
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
เสนา
มีอะไรบ้างเจ้าค่ะ
แห่งมัจจุมารเนี่ยพระพุทธเจ้าบอกมีมาก
อืมเจ้าค่ะ
เสนาแห่งมัจจุมารไม่ต้องพูดถึงว่าวางระเบิดหรอกระเบิดเนี่ยจริงๆนะ มันเป็นเรื่องที่นานๆจะเกิดขึ้นสักทีหนึ่งแต่ว่าคนตายทุกวันทุกวันเนี่ยคุณเดินใจแค่ว่าเดินไปในห้องน้ำลื่นล้มหัวแตกพื้นตาย
อืมเจ้าค่ะ
วันหนึ่งเนี่ยปีหนึ่งมากกว่า20ศพ ด้วยเหตุการณ์แค่นี้หรือว่าคนกินยาผิดแพ้ยาตายปีหนึ่งเนี่ยมากกว่า20ศพ เอาแค่ว่าในช่วงรอบปีที่ผ่านมาไม่เคยเหตุการณ์เกิดระเบิดขึ้นนะ เพิ่งจะมาเกิดตอนนี้เพราะฉะนั้นเหตุปัจจัยที่ว่าจะทำให้คนตายเนี่ยมันมีมากกว่าเรื่องที่แบบฮือฮาตามข่าวหน้าหนังสือพิมพ์ด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นในเมื่อเสนาแห่งมารมันมีมามากอย่างนี้
อืมเจ้าค่ะ
เวลาที่เราจะต้านทานตรงนี้คือเหมือนกับข้าศึกที่มันยกมาถึงประตูเมืองแล้ว นี่คือทัพใหญ่ของมันละทัพหลวงละคือความแก่ความตาย เพราะฉะนั้นเราจะป้องกันได้เนี่ยก็ให้มีคุณธรรมต่างๆมีการฟังธรรมะอยู่เรื่อยๆมีการฝึกสติอยู่เรื่อยๆมีการฝึกสมาธิให้ใจนั้นมีพลังเหมือนกับมีอาหารมีข้าวกิน
เจ้าค่ะ
ให้ใจนั้นมีศรัทธาตั้งมั่นในคำสอนของพระพุทธเจ้า ให้ตั้งมั่นใน ศีลสมาธิปัญญาในข้อปฏิบัติยังรวมถึงเรื่องของหิริโอตตัปปะ
เจ้าค่ะ
เรื่องของการที่มีความเพียรพวกนี้ ให้ฝึกตรงนี้ให้มากๆแล้วเราก็จะเป็นผู้ที่เมื่อมีเหตุการณ์ใดๆที่มันจะทำให้เราตกใจเราจะสามารถทำใจของเราให้สบายได้
อืมเจ้าค่ะ ทีนี้สำหรับเรื่องของพี่น้องประชาชนทั่วไปนะเจ้าค่ะอาจจะมองเรื่องนี้หรือว่าเหตุระเบิดเนี่ยนะเจ้าค่ะที่มันเกิดการสูญเสียอยู่ๆก็ฉับพลันแบบจากไป โดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านที่ต้องสูญเสียญาติพี่น้องนะเจ้าค่ะหรือแม้แต่นักท่องเที่ยวต่างประเทศเนี่ยมาไหว้พระแท้ๆเลยมาเสียชีวิตอย่างเงี้ยเจ้าค่ะ
อืม
อันนี้เราจะถือว่าเป็นเหมือนเทวทูตมาบอกเราให้เตือนใจเราด้วยใช่ไหมเจ้าค่ะพระอาจารย์
ใช่ ใช่ใช่ เรื่องความตายเนี่ยเป็นเทวทูตแน่นอน
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
ความเจ็บเนี่ยเป็นเทวทูตแน่นอนเห็นคนเจ็บคนตายแล้วก็ให้ตั้งสติว่านี่ฉันจะทำความดีอันนี้คือเป็นการที่เราร้อนใจตอนนี้เพื่อที่ว่าเวลาที่เราจะเจ็บเพื่อที่ว่าเวลาที่เราจะตายแล้วเนี่ยเราจะไม่ต้องไปร้อนใจตอนนั้นว่าเราไม่ได้ทำความดี
เจ้าค่ะ อืมเจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
โอ้คนเราแบบอุตส่าห์ไปจะไปไหว้พระสร้างบุญสร้างกุศลใช่ป่ะแต่ว่าอันดันมาตายอย่างเงี้ย
อืมเจ้าค่ะ
แล้วเป็นเหตุการณ์ที่แบบไม่ได้คิดคาดว่าจะเกิดขึ้นได้แต่มันก็เกิดขึ้นได้อย่างเงี้ยอันนี้เป็น
เจ้าค่ะ อืมเจ้าค่ะ
บ่งบอกได้ชัดเจนเลยว่าเสนาแห่งมารมีมากความตายเนี่ยนะและนี่เป็นเครื่องเตือนสติเราแน่เป็นเทวทูตแน่นอน
เจ้าค่ะ อืมเจ้าค่ะสาธุเจ้าค่ะก็มาอีกข่าวหนึ่งนะเจ้าค่ะที่เป็นข่าวทางหน้าหนังสือพิมพ์เหมือนกันแต่ว่าก่อนหน้านี้ ก่อนเหตุการณ์ระเบิดนะเจ้าค่ะก็คงจะเป็นข่าวที่ทางคุณสุธีบรรเทาทุกข์ได้เขียนถามพระอาจารย์มานะเจ้าค่ะบอกว่าตามที่ได้มีการเผยแพร่ภาพข่าว
เจอบาน
องค์พระหรือพระสงฆ์เนี่ยเจ้าค่ะไปกราบเท้าคุณแม่อันนี้เนี่ยพระอาจารย์มีความเห็นในเรื่องนี้อย่างไรบ้าง
อืม
ค่ะนิมนต์เลยเจ้าค่ะ
โอเคถ้าถามความเห็นของอาตมา ถ้าสมมติว่าอาตมาเห็นด้วยใช่ไหม
เจ้าค่ะ
พวกที่ไม่เห็นด้วยกับการที่ว่าพระไปกราบแม่เนี่ยก็จะไม่ชอบอาตมาใช่ไหม
เจ้าค่ะ
ทีนี้ถ้าอาตมาบอกไม่เห็นด้วย
อืมเจ้าค่ะ
พวกที่เห็นด้วยกับการที่พระไปกราบพ่อแม่เนี่ยเขาก็จะไม่ชอบอาตมาอีกเหมือนกัน
อืมเจ้าค่ะ
เพราะฉะนั้นเวลาถ้าเรามีความเห็นใดๆเนี่ยมันก็จะทำให้มีการสร้างศัตรู คือคนก็จะมีคนที่ชอบเราแล้วคนที่ไม่ชอบเราถ้าเราเข้าอีกฝ่ายหนึ่ง
เจ้าค่ะ คือมีสองฝ่ายนะเจ้าค่ะ
มันก็จะมีคนที่ชอบเราก็ไม่ชอบเราอันนี้เป็นพระสูตรที่อาตมาได้เอามาอ่านให้ท่านผู้ฟังฟังเมื่อสัปดาห์ก่อน
เจ้าค่ะ
เกี่ยวกับเรื่องของอรณวิภังคสูตร
อืมเจ้าค่ะ
ที่พระพุทธเจ้าเนี่ยบอกว่าถ้าคุณพูดอย่างนี้นะ มันก็จะเป็นการตำหนิพวกหนึ่งเป็นการยกย่องพวกหนึ่ง ถ้าคุณพูดปรารภบุคคลนี้ก็จะเป็นการยกย่องอีกพวกหนึ่งตำหนิอีกพวกหนึ่ง
เจ้าค่ะ
แต่ว่าไม่ได้เป็นการแสดงธรรมและการแสดงธรรมเป็นยังไงและไม่ตำหนิใครไม่ยกย่องใครก็คือพูดตามหลักธรรม เพราะฉะนั้นอาตมาก็จะไม่พูดหรอกว่าความเห็นของอาตมาว่ายังไงแต่จะบอกตามหลักธรรมที่พระพุทธเจ้าบอกเอาไว้
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
ดีไหม
ดีเจ้าค่ะอันนี้ปลอดภัยที่สุด
ในวันจันทร์ที่จะถึงนี้ท่านผู้ฟังจะได้ฟังเรื่องเกี่ยวกับสัตว์สามสหาย นะพูดถึงช้าง
เจ้าค่ะ
ลิงแล้วก็นกกระทา นะซึ่งเขามีความ มีเรื่องราวกันอะแบบ
อืมเจ้าค่ะ
ไม่ลงกันแบบว่าขัดกันมีความเห็นไม่สอดคล้องกัน แล้วเขาจะทำยังไงเขาก็เลยตกลงกันว่าเอาใคร มาอยู่ที่นี่ก่อนกันก็จะเคารพตามลำดับอาวุโส เนี่ยเรื่องนี้เป็นเรื่องที่อาตมาเอามาเล่าให้ฟังในวันจันทร์ที่จะถึงนี้นะ
เจ้าค่ะ
และท่านผู้ฟัง
เป็นอุทาหรณ์นะเจ้าค่ะ
ใช่บริษัทหอนแล้วก็ในตรงพระสูตรตรงเนี้ยอยู่ในหมวดพระวินัยเนี่ยพระพุทธเจ้าได้อธิบายถึงบุคคล10ประเภทที่ภิกษุไม่ควรไหว้
เจ้าค่ะ อืมเจ้าค่ะ
นะบุคคล10ประเภทที่ภิกษุไม่ควรไหว้ก่อนที่จะพูดถึงเรื่องของการไหว้ก่อนนะ เราต้องทำความเข้าใจว่าการไหว้นี่คือกิริยาที่คุณเห็นได้ทางกาย โอเคนะ
เจ้าค่ะ
ทีนี้มันจะไม่เหมือนกับการบูชา แต่การบูชาก็อย่างหนึ่งการไหว้ก็อย่างหนึ่ง เอาเรื่องของการไหว้ก่อนบุคคลที่ภิกษุไม่ควรไหว้1คือผู้ที่บวชก่อนเนี่ยไม่ควรไหว้ที่ผู้ที่บวชทีหลัง แต่ผู้ที่บวชก่อนเนี่ยไม่ควรไหว้ผู้ที่บวชทีหลังนี่คือข้อที่ 1ข้อที่2ภิกษุเนี่ยไม่ควรไหว้ผู้ที่ไม่ใช่นักบวช
เจ้าค่ะ
ผู้ที่ไม่ใช่นักบวชนี่ก็คืออนุปสัมบัน หมายถึงตั้งแต่สามเณรลงไป
เจ้าค่ะ
สามเณรลงไปนะ ถ้าเป็นภิกษุนะไหว้ภิกษุได้
เจ้าค่ะ
แล้วก็ไหว้ภิกษุที่อ่อนกว่าไม่ได้ไหว้ภิกษุที่บวชทีหลัง ไม่ได้ควรจะไหว้ภิกษุที่บวชก่อนตน
เจ้าค่ะอันนี้โยมขอถามแทรกนิดนึงนะเจ้าค่ะ
ได้ได้ได้
ภิกษุที่บวชก่อนตนเนี่ยอันนี้หมายถึงแก่พรรษากว่ากันถูกไหมเจ้าค่ะไม่ได้คำนึงถึงเรื่องของอายุตัวนะเจ้าค่ะถูกไหมเจ้าค่ะ
ใช่ใช่แก่พรรษากว่า ไม่ใช่ตรงนั้นถูกต้องถูกต้อง
อืมเจ้าค่ะเจ้าค่ะ
แต่ทีนี้พรรษานี่บางทีไม่ได้นับไง
เจ้าค่ะ
บางทีพระขาดพรรษาจะไม่ได้นับพรรษาแต่ว่านับวันบวชแล้วกันดูที่วันบวช
อืม เจ้าค่ะ
นะในข้อที่2คือไม่ควรไหว้ผู้ที่ไม่ใช่นักบวช นะก็คือตั้งแต่สามเณรลงไปนะไม่ใช่ภิกษุภิกษุณีเนี่ย นะข้อที่3ไม่ควรไหว้ภิกษุนานาสังวาสผู้ที่แก่กว่าแต่ว่าไม่ใช่ธรรมวาทีถึงแม้แก่กว่าก็จริงแต่ว่ามาจากที่อื่นเราไม่รู้จัก แล้วเขาก็ไม่ใช่เป็นผู้กล่าวธรรมเราก็ไม่ควรไหว้
อืมเจ้าค่ะ
ในข้อที่4ไม่ควรไหว้หญิงชาวบ้านคือมาตุคาม ในข้อที่5ไม่ควรไหว้กระเทยบันดา ในข้อที่6ข้อที่7ข้อที่8ข้อที่9และข้อที่10เนี่ยเป็นผู้ที่เกี่ยวข้องกับอาบัติอยู่แต่ถ้าภิกษุผู้นั้นมีอาบัติหนัก เช่นอาบัติสังฆาทิเศษ อันนี้ก็ไม่ควรไหว้บุคคลประเภทนี้ที่เกี่ยวข้องกันนะ5 6 7 8 9 10เนี่ยเกี่ยวข้องกับอาบัติพวกนี้
อืมเจ้าค่ะ
นะถ้าเขายังมีอาบัติพวกนี้ติดอยู่ยังค้างอยู่ยังไม่ทำให้เสร็จไม่เรียบร้อยก็ยังไม่ควรไหว้ภิกษุประเภทนั้น
เจ้าค่ะ
เพราะฉะนั้นนี่คือ10ข้อที่ภิกษุ ไม่ควรไหว้ นะไม่ควรไหว้แล้วก็ในพระสูตรนี้ถ้าเราไปดูในพระไตรปิฎกเนี่ย พระพุทธเจ้าก็จะพูดถึงบุคคลที่ภิกษุควรไหว้มีอยู่3ประเภท นะควรไหว้ใครคือควรไหว้ผู้ที่อุปสมบทก่อนนะผู้ที่อุปสมบทหลังเนี่ยควรไหว้ผู้ที่อุปสมบทก่อน ก็คือตาม ใครบวชก่อนนะก็คนนั้นก็ถูกควรจะได้รับการเคารพ นะนิทานเรื่องนี้ก็อยู่ใน
อืม ค่ะ
ที่จะมาเล่าให้ฟังวันจันทร์เรื่องเกี่ยวกับช้างลิงแล้วก็นกกระทา ในข้อที่2ควรไหว้ภิกษุที่แก่กว่าถึงแม้จะอยู่คนละที่กันแต่ว่าเขาเป็นผู้กล่าวธรรม เป็นผู้ที่รู้ธรรมแสดงธรรมพวกนี้ควรไหว้เขา แล้วก็ที่3ก็ควรจะไหว้ตถาคตผู้อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าคือควรกราบไหว้พระพุทธเจ้านั่นเอง
เจ้าค่ะ
นะทีนี้ใน3ประเภทนี้คือบุคคลที่ ควรไหว้ ซึ่งถ้าเราจะบอกว่าเหมารวมไปว่าพระกราบพ่อแม่ไม่ได้ หรือพระกราบพ่อแม่ได้ก็ต้องอยู่ว่าพ่อแม่เนี่ยเป็นนักบวชหรือเปล่า ถ้าสมมติว่าพ่อบวชเป็นพระ แล้วก็แก่พรรษากว่า เอานี้กราบพ่อไม่มีปัญหา ถูกไหมเพราะว่า
แน่นอนอยู่แล้วว่ากราบได้นะเจ้าค่ะ
ใช่ใช่เพราะฉะนั้นถ้าเราจะฟันธงว่าเฮ้ยกราบพ่อกราบแม่ไม่ได้เท่านี้จริงสิ่งอื่นเปล่าเอาก็ถ้าพ่อเป็นพระแล้วบวชก่อนนะมันก็กราบได้ใช่ไหม อันนี้คือตามเราพูดตามธรรมะนะที่พระพุทธเจ้าบัญญัติเอาไว้
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
นะทีนี้ว่าการไหว้กับการบูชาก็ต้องแยกแยะกันว่ามันคนละประเด็นกัน
พระอาจารย์บอกว่าต่างกันนะเจ้าค่ะ
ใช่เพราะว่าการไหว้เนี่ยเป็นลักษณะของกิริยาที่คุณเห็นทางภายนอก นะซึ่งถ้าเป็นนักบวชแล้วถือว่าเป็นลูกของพระพุทธเจ้า แต่เป็นนักบวชแล้วนะเป็นศากยบุตร เป็นศากยบุตรคุณมีพ่อแม่คนใหม่แล้วแต่คนที่ออกจากเรือนมาแล้วเนี่ยเรามีพ่อแม่อยู่คู่หนึ่งใช่ไหม
เจ้าค่ะ
อันนี้คือในทางวัตตะ วัตตะหมายถึงว่าในชาตินี้คุณก็มีคนนี้ชาติที่แล้วคุณก็มีอีกคนหนึ่งชาติก่อนก่อนก่อนนั้นก็จะมีคนละคนละคนละคนไป
ค่ะ เจ้าค่ะ
มันมีไม่จบไม่สิ้นและถ้าชาติต่อไปยังมีต่ออีกก็ต้องมีคู่ใหม่คู่ใหม่คู่ใหม่ไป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 อีก อันนี้คือบิดามารดาในทางวัตตะ
เจ้าค่ะ
ยังวนอยู่หมุนอยู่ ถ้าผู้ที่บวชออกจากเรือนแล้วไม่เกี่ยวข้องด้วยเรือนแล้วแล้วหวังอะไรหวังมรรคผลนิพพานจะหลีกออกจากวิวัตตะ นะจะหลีกออกจากวัตตะเนี่ยมาทางวิวัตตะคือไม่หมุนแล้วจะมานิพพานแล้วใครจะเป็นบิดาผู้ที่พาคุณไปตรงนี้ จะมีอยู่คนเดียวนั่นคือสัมมาสัมพุทธเจ้า
เจ้าค่ะ
นะเป็นบิดาในทางวิวัตตะ เพราะแน่นอนบิดาคนนี้เราควรจะต้องกราบต้องไหว้ ใช่ไหมทีนี้ถ้าบอกว่าคุณออกมาจากทางนู้นแล้วนะพระพุทธเจ้าก็ยังบอกไว้ชัดเจนตอนที่บวชเนี่ยว่าสละเครือญาติน้อยใหญ่
เจ้าค่ะ
ละโภคทรัพย์น้อยใหญ่ นะละออกมาแล้ว สละออกแล้วไม่เกี่ยวข้องแล้ว นะขณะว่าภิกษุป่วยเนี่ยนะพระพุทธเจ้ายังบอกว่าเนี่ยพวกเธอ มารดาบิดาญาติพี่น้องไม่มีใครดูแลแล้วถ้าเราไม่ดูแลกันแล้วใครจะดูแล
เจ้าค่ะ
นะเพราะฉะนั้นมารดาบิดาก็จะไม่ได้มาดูแลเราสมัยเหมือนอย่างที่ตอนอยู่ครองเรือนอยู่
เจ้าค่ะ
เพราะเราก็ต้องดูแลตัวเอง อย่างไรก็ตามการบูชาควรจะต้องบูชามารดาบิดา พระภิกษุเนี่ยบูชามารดาบิดาได้แน่นอน ในรูปแบบของอะไรบ้างพระพุทธเจ้าอนุญาตไว้เรื่องของการให้อาหารได้
เจ้าค่ะ
อาหารบิณฑบาตเนี่ยพระไปบิณฑบาตมา ใช่ไหมต้องถึงสงฆ์ก่อนนะ อันนี้คือตามหลักวินัยต้องแบ่งกับหมู่คณะก่อน
เจ้าค่ะ
นะจะเอาไปให้คนอื่นก่อนไม่ได้เอาไปให้ คนอื่นก่อนนี้ถือว่าเป็นอาบัติ ยกเว้น
เจ้าค่ะ
ให้มารดาบิดาได้ สมมติว่าถ้าอาตมาบิณฑบาตมาเงี้ย ได้ก้อนข้าวมา แล้วก็โยนให้หมากิน ยังไม่ทันจะมาถึง ที่ที่แบ่งให้หมู่ภิกษุกินเลยนะระหว่างเดินทางกลับมาเนี่ยเห็นหมาเห็นนกอะไรแบ่งให้มันกินอย่างเงี้ยอันนี้อาตมาจะเป็นความผิดทันทีเป็นอาบัติทันที
เจ้าค่ะ
เพราะแบ่งให้คนอื่นกินก่อนโดยที่ยังไม่ถึงหมู่สงฆ์
เจ้าค่ะ
แต่ถ้าเป็นมารดาบิดาให้ก่อนได้เลย อันนี้คืออุปการะกันอย่างนี้ได้
เจ้าค่ะ
เลี้ยงดูอย่างนี้ได้ แล้วการบูชาก็บูชาในรูปของแบบอื่นๆได้ทั้งหมดเช่นยกย่องท่าน
อืมเจ้าค่ะ
พูดให้เกียรติกัน มารดาบิดาเลี้ยงดูเรามายังไงเล่าเรื่องอะไรต่อไปครูบาอาจารย์ต่างๆท่านก็ทำอย่างนั้นก็มี เพราะฉะนั้นการไหว้กับการบูชานี่ก็ต่างกัน
เจ้าค่ะสาธุเจ้าค่ะ
แล้วถ้าเราจะพูดถึงเรื่องของการดูแล
อืมเจ้าค่ะ
การดูแลเนี่ยก็ทำได้ในหลายๆรูปแบบนะ เช่นเรื่องของอาหารอย่างที่ว่า
เจ้าค่ะ
ถ้าบอกว่ามีเสนาสนะที่เหมาะสม เอาจะให้มาอยู่ในวัดก็ไม่มีปัญหา อยู่ได้
อืมเจ้าค่ะ
แต่ถ้าหมู่สงฆ์ก็อนุญาต
เจ้าค่ะ
แต่ถ้าเป็นเรื่องของการที่ต้องมาจับเนื้อต้องตัว
ก็มีนะเจ้าค่ะยังมีกรณีที่ว่าพระท่านมีคุณแม่ที่เป็นอัมพาตอัมพฤกษ์เนี่ยเจ้าค่ะท่านก็มาดูแลลูกอุ้มนั่งเช็ดตัวอะไรอย่างนี้เนี่ยอันนี้ทำได้ไหมเจ้าค่ะ
คือถ้าโดยหลักธรรมแล้วเนี่ยเราจะพูดถึงหลักธรรมอย่างเดียวนะ
เจ้าค่ะ
ว่าถ้าภิกษุเนี่ย จับต้องกายหญิง เนี่ยจับต้องกายหญิง แล้วถ้าบอกว่ามีความกำหนัดในใจ
เจ้าค่ะ
นะจะเป็นจับมือจับผม
อืม
หรือรูปคำอวัยวะอันใดอันหนึ่งก็ตามถ้ามีความกำหนัดในใจอันนี้จะเป็นอาบัติสังฆาทิเศษ แต่ถ้ามีความกำหนัดในใจนะมีความกำหนัดในใจมีจิตแปรปรวนจิตแปรปรวนนี่คือหมายความว่า
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
แบบมีความคิดจะสึกมีความคิดที่จะไม่ได้อยู่ในทางคำสอนของพระพุทธเจ้าละมีจิตแปรปรวนละมีความกำหนัดละ
อืมอืมอืม เจ้าค่ะ
แล้วก็ไปแค่จับผมเนี่ย แค่ลูบผมเนี่ยถือว่าคุณจะเป็นอาบัติสังฆาทิเศษซึ่งเป็นอาบัติหนัก
อืม
แต่ถ้าบอกว่าไม่ได้มีจิตแปรปรวน
เจ้าค่ะ
แต่ฉันยังไม่อยากสละสมณเพศ แล้วก็ไม่ได้มีความกำหนัด ไม่มีความกำหนัดในใจการจับต้องนี้ก็จะเป็นแค่อาบัติทุกกฎซึ่งเป็นอาบัติที่เบาลงมา
เจ้าค่ะ
จะเป็นอาบัติอยู่แต่เป็นอาบัติที่เบาลงมา ซึ่งสามารถปลงได้ง่ายๆก็โดยการที่บอกกับคณะสงฆ์
เจ้าค่ะ
นะบอกกับ ภิกษุแค่รูปเดียว เธอท่านทำอย่างนี้นะโอเครับทราบ โอเคถ้าผมว่ามันอยู่ในสถานการณ์จำเป็นก็ต้องรับทราบว่ามีความผิดตรงนี้นะ ถ้าเขารับทราบกันซึ่งมันไม่ได้เป็นเรื่องที่หนักอะไร
เจ้าค่ะ
นะแก้ได้ง่ายๆ
เจ้าค่ะ
ก็ดูที่ต้องพิจารณาเป็นรายๆไปด้วยนะอันนี้นะ
เจ้าค่ะ แล้วยิ่งทำกับมารดาของตัวเองซึ่งเราเชื่อว่าเป็นพรหมของลูกนี่ โยมคิดว่าน่าจะเบาลงไปอีกไหมเจ้าคะ
อันนี้ก็อยู่ที่หมู่สงฆ์ดูกันด้วยเพราะว่า
เจ้าค่ะ
บทบัญญัติบางอย่างถ้าบอกว่าหมู่สงฆ์เขาโอเคในที่นี้หมายถึงว่ามันเป็นอาบัติทุกกฎอย่างเงี้ย
อืมเจ้าค่ะ
ถ้าเราจะไล่ถึงความหนักเบาของวินัยของพระนี่คือปาราชิกนี่คือเหมือนกับว่าตายไปเลย
หนักสุดเจ้าค่ะ
หนักสุดใช่ไหมรองลงมาก็จะเป็นสังฆาทิเศษ ถ้าลงมาก็จะเป็นทุลใจปาจิตตีแล้วก็เบาที่สุดนี้ก็จะเป็นทุกกตะทุกกฎ
อืมเจ้าค่ะ
ซึ่งถ้าบอกว่าเราดูตรงความผิดตรงเนี้ยไม่ใช่ว่าเป็นการที่จะเอามาทิ่มแทงกันหรือว่าจะเอามา เหมือนอย่างกฎหมายทางโลกเนี่ยเขาจะมีอาญาคือการลงอาญาเนี่ยหมายถึงว่าการคาดโทษเอาไว้เพื่อที่จะมีบทลงโทษ บทลงโทษเนี่ยเป็นลักษณะที่เป็นการวางอาญาเอาไว้
เจ้าค่ะ
ว่าถ้าคุณทำนะกฎหมายบอกให้คุณห้ามทำแต่ถ้าคุณทำคุณต้องถูกปรับเท่านี้ติดคุกเท่านี้
เจ้าค่ะ
อันไหนที่บอกว่าคุณให้ทำแต่ถ้าคุณไม่ทำคุณจะต้องถูกปรับเท่านี้อันนี้ก็เรียกว่ามีการลงอาญา แต่ในทางคำสอนของพระพุทธเจ้าเรื่องของวินัยเนี่ยไม่ได้เป็นอาญาอย่างที่ว่าคุณต้องแบบทำความผิดแล้วต้องมีการลงโทษอะไรซึ่งอาบัติเนี่ยเป็นการบอกระดับของความผิดเฉยๆซึ่งการถูกลงโทษเนี่ยมันจะต้องเป็นเรื่องของกรรมอยู่แล้ว
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ อืมเจ้าค่ะ
คือจะไม่ได้ว่าคุณต้องถูกตีเท่านี้ทีมันไม่ใช่อย่างนั้นไงในทางคำสอนของพระพุทธเจ้าในเรื่องของวินัยของพระนะ
เจ้าค่ะ
แต่อาบัติเนี่ยเป็นตัวบ่งบอกระดับของความผิดเฉยๆว่าถ้าคุณทำแบบนี้คุณผิดระดับนี้นะคุณต้องแก้แบบนี้นะแบบนี้แก้ไม่ได้นะปาราชิกแก้ไม่ได้ต้องหมดจากความเป็นพระไป
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
แต่ก็ยังเป็นคนธรรมดาได้อยู่
เจ้าค่ะ
ศึกษาธรรมะรักษาศีลได้แต่ถ้าแบบนี้ต้องแก้แบบนี้แบบนี้ต้องแก้แบบนี้หนักเบาไม่เท่ากัน จะไม่ได้เป็นการคาดโทษไม่ได้ว่าจะเป็นการเอามาเพื่อที่จะเพ่งโทษชี้ความผิดให้คนนั้นผิดอย่างนั้นอย่างนี้ไม่ใช่แต่เป็นการที่ให้มีการตรวจสอบตัวเองแล้วก็ตรวจสอบกันเป็นหมู่คณะ
เจ้าค่ะ อืม เจ้าค่ะ
ถ้ารู้แล้วว่าผิดเอาก็แก้ไขแต่ถ้าแก้ไขไม่ได้เอาทำยังไงหมู่สงฆ์ก็ประชุมกันเพื่อที่จะ ปรับปรุงหรือทำความเข้าใจให้ถูกต้อง นะทีนี้
เจ้าค่ะ
ทางประเทศไทยเนี่ยก็จะมีมหาเถรสมาคมผู้ที่ทำหน้าที่นี้อยู่ แต่ท่านบางทีก็จะประกาศข่าวออกมาว่าอันนี้ทำได้อันนี้ทำไม่ได้ก็ดูเป็นกรณีกรณีไปอย่างนี้นะ
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะสาธุเจ้าค่ะ
เพราะฉะนั้นสรุปในเรื่องของการที่ ภิกษุจะไหว้บุคคลใดก็ดูที่10ข้อนี้บุคคลใดที่ควรไหว้ไม่ควรไหว้10ข้อที่ไม่ควรไหว้3ข้อที่ควรไหว้
เจ้าค่ะ
ต้องแยกประเด็นให้ออกระหว่างการไหว้กับการบูชาการดูแล ดูแลบูชาในระดับไหนทำได้ เช่นว่าการให้อาหารการให้ที่พักอันนี้เป็นการบูชาเป็นการดูแลที่เราทำกับมารดาบิดาได้การบูชาท่านด้วยการพูดจาด้วยการให้สิ่งของจะเป็นอามิสบูชาได้การที่บูชาด้วยการเอาคุณธรรมของท่านมาทรงไว้ในใจเป็นปฏิบัติบูชาอันนี้ยิ่งดีพระพุทธเจ้ายกย่องด้วยเป็นการบูชาด้วยที่ไม่ได้เนื่องด้วยสิ่งของแต่ส่วนเรื่องของการดูแล
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
ถ้ามีการจับต้องตัวไม่ได้มีจิตแปรปรวนไม่ได้มีความกำหนัด อันนี้ก็เป็นอาบัติเบาอาบัติเล็กน้อยสามารถแก้ไขได้ก็อยู่ที่ว่าหมู่คณะสงฆ์ในที่นั้นเห็นควรว่าอย่างไร
ค่ะ
นะ
เจ้า
ส่วนในประเด็นแรกที่เราพูดกันในวันนี้
เจ้าค่ะสา
ที่พูดถึงว่ามีเหตุการณ์ที่มันอาจจะไม่ค่อยปกติเกิดขึ้น ในสถานการณ์ฉุกเฉินเนี่ยอาตมาก็จะต้องบอกว่าจิตใจของเรายิ่งต้องมีความมั่นคงมากกว่าปกติ เพื่อที่จะให้ทวนกระแสที่มันมาแรงได้โดยเฉพาะอย่างยิ่งความปกตินี้หมายถึงศีล ที่เราต้องรักษาวาจาของเราให้ดีรักษาจิตให้มีสติให้เป็นปกติเลยให้มากกว่าปกติในสถานการณ์ที่มันไม่ค่อยปกติแบบนี้นะเจริญพร
เจ้าค่ะ สาธุเจ้าค่ะค่ะท่านผู้ฟังคะในเช้าวันเสาร์ที่ 22 สิงหาคมนี้เราก็ได้รับฟังพระอาจารย์พระมหาไพบูลย์อภิปุโนพระอาจารย์องค์ปาฐกประจำรายการธรรมรับอรุณและท่านเป็นผู้อำนวยการศูนย์ปฏิบัติธรรมของวัดป่าดอนหายโศกซึ่งก็ตั้งอยู่ที่ตำบลดอนหายโศกอำเภอหนองหานจังหวัดอุดรธานีได้สากฉาหรือว่าพูดคุยสนทนาให้ความคิดความเห็นและก็ตอบประเด็นปัญหาของท่านผู้ฟังทางบ้านกันมาเรียบร้อยแล้วนะคะพอดีเวลาในรายการหมดลงแล้วค่ะคงจะต้องขอนำท่านผู้ฟังกราบขอบพระคุณและกราบนมัสการลาพระอาจารย์พระมหาไพบูลย์อภิปุโนและพระเดชพระคุณหลวงพ่อดร.สะอาดทิโตภาโซหรือท่านพระครูสิทธิปภากร องค์พระอาจารย์และองค์เจ้าอาวาสของวัดป่าดอนหายโศกเพียงแค่นี้นะคะพรุ่งนี้เช้าวันอาทิตย์เรากลับมาพบกันใหม่ในรายการธรรมรับอรุณช่วงสักษาเหมือนเดิมค่ะกราบขอบพระคุณและกราบนมัสการลาเจ้าค่ะพระอาจารย์เจ้าค่ะ
เจริญพร
สาธุเจ้าค่ะ